สวัสดีค่ะ เรามาดูคำทำนายดวงชะตาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันนะคะ ราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม ด้านความรัก เดือนมกราคม มีโอกาสใกล้ชิดคนรัก สุขสำราญตั้งแต่ปีใหม่ไปตลอดเดือน ท่านที่อยู่ไกล อยู่ห่างคนรัก คนรักจะหวนมาใกล้ ใครที่ไม่เจอคนถูกใจ มีโอกาสได้อย่างใจในช่วงนี้ เดือนกุมภาพันธ์ มีโอกาสพบคนถูกใจจากการทำงานหรือเรียน ใครที่ไม่มีคู่ จะได้ข่าวดีหรือพบคนถูกใจ ท่านที่มีคู่รัก คู่ของกันมาก่อนหน้านี้ มีโอกาสเข้าพิธีวิวาห์อีกไม่นาน เดือนมีนาคม สุขจากความรักตั้งแต่ต้นปีลดลงกลายเป็นทุกข์ อึดอัด จึงไม่ควรให้ความรักมีความสำคัญต่อชีวิตมากเกิน เพราะคนรักในระยะนี้มักนำทุกข์ความผิดหวังมาให้ เดือนเมษายนจะเกิดความร้าวฉานในครอบครัวและความรัก บางท่านจะมีมือที่สามเข้ามาสร้างปัญหา ท่านควรใช้ความหนักแน่น ประคองความรักให้ดี เดือนพฤษภาคม คู่ครอง คนรัก เป็นกำลังใจและเข้าใจ ช่วยท่านแก้ไขปัญหาต่อเนื่อง จากเดือนที่แล้วได้เป็นอย่างดี ท่านที่ไม่มีคู่ มีโอกาสได้พบคนถูกใจในการเดินทาง เดือนมิถุนายน ท่านที่คบคนรักคราวละหลายๆคน และยังไม่ได้แต่งงาน ช่วงนี้รักมีจุดแตกหักเลิกร้าง เพราะฉะนั้นควรใส่ใจกับคนใดคนหนึ่ง อย่าจับปลาสองมือ เดือนกรกฎาคม ท่านที่ไม่ลงเอยแต่งงานกับใครสักที โอกาสทองมาถึงแล้ว ชีวิตครอบครัวมีความสุข มีการใช้จ่ายเงินเพื่อความสุข ความหวานของความรัก เดือนสิงหาคม ใครที่ยังไม่ตั้งเป็นครอบครัว ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมให้มีโอกาสเป็นคู่กัน รักสดชื่น ส่วนในเรื่องที่มีครอบครัวเดือนนี้ ก็จะช่วยกันทำงาน โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจการค้าขาย เดือนกันยายน ความรักกำลังเดินดี จะมีโชคจากคู่ครอง ใครที่ไม่มีคู่ จะมีคนมาชอบพอ ท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ขอให้ใช้เวลากับครอบครัวบ้าง เดือนตุลาคม คนรัก คู่ลับ คู่มั่น คู่ครอง มีบทบาทช่วยเหลือการงานได้เป็นอย่างดี ท่านที่ไม่มีคู่ อาจได้รับความเห็นใจจากเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่ใกล้ๆตัว เดือนพฤศจิกายน ถ้าโสดหรือเป็นม่าย มีโอกาสเจอคู่จากการทำงาน หรือแม่สื่อแม่ชัก จูงให้พบกัน คู่จะมีอายุมากกว่า หรือถ้าท่านโสด ก็อาจได้พบคู่ที่เป็นแม่ม่าย มีอดีตที่ผิดหวังจากความรักมาแล้ว เดือนธันวาคม ยังไร้แววของคนที่จะมาเป็นคู่ ขอให้สนใจเพื่อนใกล้ตัว เพื่อนร่วมงาน ให้เริ่มสนใจกันเองและสานสืบสัมพันธ์เป็นคู่ครอง คู่ชีวิตในระยะยาวต่อไป ท่านที่มีคู่อยู่ด้วยกัน ช่วงนี้ดีมีความสุขสบาย ด้านการงาน เดือนมกราคม มีการเปลี่ยนแปลงระบบการทำงานบางอย่าง ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างบริวาร และท่านกับญาติพี่น้องได้ ถ้าไม่แน่ใจควรปรึกษาผู้ใหญ่เป็นการดี เดือนกุมภาพันธ์ อาจมีปัญหาในเรื่องการงาน ขอให้ทำงานอย่างรอบคอบ ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร เกี่ยวกับนิติกรรมสัญญา หรือข้อบังคับทางกฎหมาย ท่านจะเสียเปรียบ ขอให้ปรึกษาท่านผู้รู้ก่อน เดือนมีนาคม การงานมีอุปสรรคมาก ทำให้ท้อแท้และหมดกำลังใจ อาจเป็นเพราะความขัดแย้งทางความคิดกับเจ้านาย หรือผู้บังคับบัญชาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมา เดือนเมษายน ท่านอาจลาออกจากงานหรือเปลี่ยนงานอย่างฉับพลัน ต้องระวังความผิดพลาด หรือปัญหาที่ก่อให้เกิดความเสียหายขนาดใหญ่ ที่เกี่ยวข้องกับการงานไว้ เดือนพฤษภาคม ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อ การต่อรอง การเจรจา มีโอกาสประสบความสำเร็จรุ่งเรือง ถ้าสมัครงานไว้มีโอกาสได้งาน แม้จะไม่ตรงกับความรู้ความสามารถก็ขอให้ทำไปก่อน เดือนมิถุนายน มีความสำเร็จเรื่องการงานหลายอย่าง สิ่งที่เป็นปัญหาทั้งหลายสามารถคลี่คลายให้ผ่านพ้นไปได้ เดือนกรกฎาคม งานโดดเด่นขึ้นมาก มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง มีกิจกรรมในเรื่องการงานมาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ท่านทุ่มเททำงานหนักเอาเบาสู้ เจ้านายผู้บังคับบัญชาจะมองเห็นความสำคัญของท่าน เดือนสิงหาคม การงานโดดเด่นมาก ถ้าตกงานจะได้งานทำ ถ้าทำงานอยู่ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพิ่มอำนาจความรับผิดชอบ โดยเฉพาะข้าราชการ มีโอกาสได้เข้าสู่ความหวังตำแหน่งใหญ่ๆ เดือนกันยายน มีโอกาสสูงที่จะขยายงาน งานส่วนใหญ่หนักและลงทุนลงแรงสูง จึงต้องพึ่งพาอาศัยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีประสบการณ์ดังกล่าว เข้ามาร่วมงานด้วย งานส่วนหนึ่งของท่านคือ รื้อฟื้นงานเก่าๆ ธุรกิจเก่าๆ ขึ้นมาทำใหม่และได้ผลดี เดือนตุลาคม การงานอยู่ในระยะตกต่ำ ต้องแก้ปัญหาที่บุคคลอื่นสร้างขึ้น ต้องจัดการกับปัญหาต่างๆ บริวารที่เคยไว้ใจสร้างปัญหาและนำความเดือดร้อนมาให้ เดือนพฤศจิกายน ครึ่งหลังของเดือนงานเริ่มเด่น ถ้าท่านตั้งใจจริงและทุ่มเทให้งาน จะมีผู้ใหญ่ยื่นมือมาโอบอุ้มช่วยเหลือ ได้รับการสนับสนุนทั้งตำแหน่งและเงินเดือน เดือนธันวาคม ท่านจะทำการงานสำคัญ งานยากๆให้สำเร็จลงได้ ได้รับคำยกย่องชมเชยจากเพื่อนร่วมงานและบริวาร ทำการงานสำเร็จทั้งงานประจำและงานนโยบาย ด้านการเงิน เดือนมกราคม ได้โชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆ กิจการค้าเกี่ยวกับเอกสาร การพิมพ์ เครื่องเขียนทำรายได้ให้ดีกว่าอย่างอื่น ถึงจะมีความอึดอัดในเรื่องรายจ่ายบ้าง แต่สภาพคล่องยังไม่มีปัญหา เดือนกุมภาพันธ์ มีเพื่อนร่วมงานและบริวารใหม่ๆ ที่เป็นคนดีเพิ่มจำนวนมากขึ้น เดือนมีนาคม กิจกรรมการงานมีอุปสรรคมากมายหลายประการ แต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆรุมเร้าเข้ามา แต่บริวารช่วยทำงานเข้มแข็งยิ่งขึ้น ความยุ่งยากจะเบาบางลง เดือนเมษายน เงินยังคงมีปัญหาอยู่ต่อเนื่อง ให้ท่านร้อนใจและกังวลใจ หลังสงกรานต์จึงจะดีขึ้น เดือนพฤษภาคม รายได้ที่ตอบแทนเป็นเงินมากกว่าเดือนอื่นๆ รายได้เข้ามามากจนมีเหลือเก็บ ได้ลาภหรือผลประโยชน์จากที่ดินเลือกสวนไร่นา อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ทำให้การเงินอยู่ในภาวะที่สบายใจขึ้น เดือนมิถุนายน ความแปรปรวนของสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบถึงรายได้ รายเดือนมีรายจ่ายสูง โชคดีเรื่องการเงินจะปรากฏเดือนหน้า อย่ากังวลใจเกินไป เดือนกรกฎาคม ท่านโชคดีในเรื่องเงิน มีลาภทรัพย์สินเงินทองต่อเนื่องไปอีกนาน ได้ลาภจากญาติมิตร บริวาร และเพื่อนร่วมงาน ปัญหาเรื่องการเงินที่ผ่านมา ท่านอาจหนักใจบ้าง แต่ถึงระยะนี้หมดปัญหาแล้ว เดือนสิงหาคม มีโอกาสมีแนวโน้มได้รายได้หลายอย่างจากงาน รายได้หลักมีโอกาสเพิ่มขึ้น มีรายได้รองจากงานหรืออาชีพเสริม ก็มีลู่ทางทำเงินได้ดี ได้ลาภจากผู้ใหญ่ญาติมิตร คู่มั่น คู่รัก หรือคู่ครอง เดือนกันยายน การเงินอยู่ในภาวะที่ต้องประหยัด และเริ่มสะสมเก็บเกินครึ่งดีที่สุด อะไรที่จะจ่ายไม่ว่าจำเป็นหรือไม่ให้หยุดไว้ก่อน ปลายเดือนจึงจะมีเงินเข้ามาบ้าง เดือนตุลาคม ครึ่งเดือนแรกมีโอกาสมีรายได้เข้ามาหลายทาง ครึ่งเดือนหลังเงินติดขัด ท่านอาจต้องเอาเงินเก่า เงินที่ออมไว้มาใช้ มีรายจ่ายสูงขึ้นตอนปลายเดือน เดือนพฤศจิกายน ท่านได้รับการสนับสนุนทั้งตำแหน่ง ทั้งในเรื่องเงินเดือน มีความเจริญก้าวหน้า มีคนมาชวนร่วมหุ้น ร่วมทำงานเสริม ทำให้รายได้เพิ่มขึ้น หรือเปลี่ยนงานมาเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการเองก็มีจังหวะดี มีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆบ่อยครั้ง ท่านมีลาภจากการเดินทางไกล เดือนธันวาคมท่านมีโอกาสมีรายได้ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้ว เป็นเงินที่ได้จากผลประโยชน์การทำงาน มิใช่โชคลาภจากการเสี่ยง มีเงินสะสมไว้ท่องเที่ยว หรือฉลองปีใหม่ตามสภาพของท่าน ด้านความสัมพันธ์กับบุคคลอื่น เดือนมกราคม ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้วยจิตเมตตา ทั้งได้รับความช่วยเหลือจากมิตรต่างเพศเป็นอย่างดีมีโอกาสสูงที่จะขัดแย้งระหว่างบริวาร และท่านกับญาติพี่น้องได้ เดือนกุมภาพันธ์ มีเพื่อนใหม่ๆที่เป็นคนดีเพิ่มขึ้น สิ่งที่ต้องระวังที่สุดในเดือนนี้คือ ปัญหาขัดแย้งกับเจ้านาย หรือสนองงานเจ้านายมอบหมายไม่ได้ผลดี เจ้านายมีทีท่าเมตตาท่านมากขึ้น เดือนมีนาคม ผู้คนที่เคารพนับถือนำวัตถุมงคลมามอบให้ ลาภที่จะได้มาเป็นสิ่งที่แบ่งปันในหมู่ญาติพี่น้อง จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเพื่อนบ้านโดยมีสัตว์เลี้ยง หรือบริวารของท่านเป็นปฐมเหตุ เดือนเมษายน จะมีการชุมนุมหมู่คณะ ญาติมิตรสหายในเคหสถานของท่าน ทำให้อบอุ่นและสนุกดี ท่านต้องต้อนรับหรือติดต่อสมาคมกับคนต่างภาษาบ่อยครั้ง เดือนพฤษภาคม มีผู้ติดต่อขอความช่วยเหลือต่างๆ เช่น ยืมเงิน ฝากลูกเข้าโรงเรียน พาเขาเข้ามาพบผู้ใหญ่ ควรช่วยพวกเขาหรือไม่นั้น อยู่ที่ดุลพินิจของท่าน ถ้าช่วยก็รักษาไมตรีไว้ได้ ถ้าไม่ก็จะถูกมองว่าใจคอคับแคบ เดือนมิถุนายน บริวารชั้นผู้รับใช้ และบุตรหลาน จะมีโชคและจะอำนวยโชคให้ท่านด้วย แม้ไม่มากนัก ผู้ร่วมงานจะรัก และสามัคคีกันดีภายใต้การอำนวยการของท่าน เดือนกรกฎาคม เจ้านายผู้บังคับบัญชาเห็นความสำคัญและความสามารถมากขึ้น เรียกใช้บ่อยขึ้น ขอให้ท่านหนักเอาเบาสู้ ทำงานอย่างวิริยะอดทน จะได้รับความสนับสนุนดียิ่งขึ้นไปอีก เดือนสิงหาคม ท่านมีบริวารเพิ่มขึ้น ได้โอกาสร่วมงานกับผู้ที่ทุ่มเทการงานอย่างขยันขันแข็ง มีความรู้และประสบการณ์ดี มีการติดต่อกับผู้ทรงคุณวุฒิหรือชำนาญการเป็นพิเศษที่จะร่วมมือกับท่านทางการงาน เดือนกันยายน ท่านมีเพื่อนร่วมงานหรือผู้ช่วยที่เป็นคนดีคนเก่งเพิ่มขึ้นอีก ผู้เกี่ยวข้องทางการงานที่อยู่ห่างไกลออกไป จะช่วยเหลืองานของท่านได้เป็นอันมาก เดือนตุลาคม ท่านที่จะเจรจาติดต่องานควรชะลอไว้ก่อน เพราะไมตรีระหว่างท่านกับผู้เจรจาไม่ดีนัก ทำให้พูดกันไม่รู้เรื่อง โอกาสเจรจาประสบความสำเร็จนั้นยาก เดือนพฤศจิกายน งานเก่าก้าวเข้าสู่ความมั่นคง แต่จะมีคนชวนมาให้ทำงานใหม่ที่ท้าทายกว่า ท่านจึงควรไตร่ตรองให้รอบคอบ เดือนธันวาคม ผู้เดือดร้อนเรื่องงานหรือเงิน มาขอความช่วยเหลือ และท่านช่วยให้ดีขึ้นได้ ความสัมพันธ์ต่อกันจึงเป็นไปในทางที่ดี ได้รับการยกย่องนับถือ ด้านอุบัติเหตุ เคราะห์ภัย อันตราย สุขภาพ เดือนมกราคม ระมัดระวังการขับยวดยานพาหนะ ตลอดจนการใช้เชื้อเพลิง ฟืนฟืนไฟไฟ ให้ระวังปัญหาสุขภาพอันเป็นเรื่องเก่า หรือโรคที่ยังไม่หายขาดแต่เดิม ปัญหาระบบฟัน หรือปัญหาเกี่ยวกับสายตา ผู้ที่มีบุตรหลานบริวาร แม้กระทั่งน้องๆควรดูแลใกล้ชิด เพราะพวกเขาคนใดคนหนึ่งจะได้รับอุบัติเหตุ อุบัติภัยรุนแรง ไม่ควรเข้าไปในที่คับแคบ อุดอู้ หรือในตรอกตันซอยตัน เคราะห์ร้ายของท่านอยู่บริเวณนั้น เดือนกุมภาพันธ์ อาจต้องเดินทางไกลที่ไม่ได้รับความสะดวก มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ ปัญหาสุขภาพ ต้องระวังเรื่องปัญหาโรคตา ตาเจ็บ ตาแดง หรือต้องผ่าตัด รวมทั้งขอให้ระวังหลอดลมและระบบหายใจด้วย ดวงโดยรวมไม่สู้ดี ขอให้หาโอกาสให้ตัวเองได้ประกอบการกุศลตามลัทธิศาสนาของท่าน กุศลจะช่วยให้ท่านผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เดือนมีนาคม อาจต้องใช้จ่ายเงินออมจำนวนหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติมิตรที่ขัดสนเงินโดยกระทันหัน แล้วอาจไม่ได้เงินคืนก็ได้ การเสียเงินนับเป็นเคราะห์ของท่าน จะมีเรื่องวิวาทบาดหมางกับเพื่อนบ้านเพราะสัตว์เป็นเหตุ สุขภาพ ระวังการเปลี่ยนแปล แปรปรวนของความดันโลหิต จะป่วยเป็นโรคปวดหัวตัวร้อน ความดันสูงหรือต่ำผิดปกติ เดือนเมษายน การติดต่อต่างๆ ตลอดจนการเดินทางมีอุปสรรค ระหว่างเดินทางอาจได้รับอุบัติเหตุ หรืออันตรายจากไฟและความร้อน ไม่ว่าทางบกหรือทางน้ำเช่น ไฟไหม้เรือที่ท่านโดยสารไป อุบัติเหตุต้องระวังการขับขี่ การโดยสารยานพาหนะ งดการดื่มสุราของเมาในขณะที่ท่านขับ หรือโดยสารรถ ปัญหาสุขภาพคือ ปัญหาเกี่ยวกับระบบกระดูกและฟัน ควรใกล้ชิดแพทย์ เดือนพฤษภาคม ท่านที่อยู่ริมน้ำหรือชายทะเล จะเดือดร้อนเพราะระดับน้ำสูงกว่าปกติ จะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับฟืนไฟ อาจถูกมีด กระจก หรือกระเบื้องบาดเจ็บเล็กน้อย สุขภาพจะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ จะได้ข่าวร้ายของญาติมิตรหรือเพื่อนฝูงที่อยู่ไกล เดือนมิถุนายน ท่านต้องระมัดระวังเรื่องเลือดตกยางออก ได้รับบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ การทะเลาะวิวาท ขัดแย้งกับคนรอบข้าง ระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ เหตุเกิดจากการทะเลาะวิวาท การเจ็บตัว คดีความ เกิดปัญหาที่ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลหรือโรงพัก เดือนกรกฎาคม ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับแขนทั้งสองข้าง อาจได้รับอุบัติเหตุ มีอาการเหน็บชา มีปัญหาให้ปวดแขน ท่านจะเหยียบย่ำ ลุยน้ำ ลุยโคลน อาจโดนเปลือกหอยเล็กๆบาด พอได้เห็นเลือด บริวารที่เป็นเด็กเล็กจะพลัดตกหกล้ม ได้รับอันตรายบาดเจ็บ เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด เดือนสิงหาคม จะมีคนนำของมีค่าหรือเงินทองมาฝาก ห้ามท่านรับไว้ เพราะจะทำของเขาเสียหาย และเกิดปัญหายุ่งยากตามมา สุขภาพและอุบัติเหตุไม่น่าเป็นห่วง ขอเพียงท่านดำเนินชีวิตไปโดยไม่ประมาท แต่ท่านอาจมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ซึ่งมีปัญหารุมเร้าเข้ามาหลายด้าน อาจเจ็บป่วยด้วยอาการติดเชื้อ เดือนกันยายน ปัญหาสุขภาพที่น่าเป็นห่วงคือ สุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องและลำไส้ จะมีปัญหา แต่ก็คงไม่รุนแรงอะไร อาคารที่อาศัยหรือที่ทำงานจะชำรุด หรือมีเหตุให้ต้องเสียเงินซ่อมบำรุง ท่านควรไปพบแพทย์ตรวจโรคโดยทั่วไป เพราะอาการเจ็บป่วย ถ้ารู้ก่อน เตรียมตัวก่อน ป้องกันตัวไว้ก่อน ปัญหาผลกระทบจะลดน้อยลงหรือไม่มี เดือนตุลาคม ท่านต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย อาการปวดหัวตัวร้อน รวมทั้งท่านที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ความดัน และโรคหัวใจ ครึ่งแรกของเดือนนี้ ให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถยนต์ อุบัติเหตุเกี่ยวกับของหนักหล่นทับ หรือการตกลงมาจากที่สูง ถ้าทำงานเกี่ยวกับการยก แบก หาม ระวังระบบกระดูกและปัญหา เดือนพฤศจิกายน ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เรื่องปัญหาสุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วง ท่านอาจได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งแวดล้อมบ้าง ระวังทรัพย์สินที่อยู่ไกลตาหรือดูแลไม่ทั่วถึงจะสูญหาย เดือนธันวาคม ท่านไม่ควรเดินทางโดยทางเรือ หรือเข้าใกล้ชิดกับทะเล หรือแหล่งน้ำใหญ่ เคราะห์ร้ายของท่านอยู่บริเวณนั้น